พี่ Silver Silver มาอีกแล้ว
Silver มาอีกแล้วไป
เออ มาอีกแล้วพี่
สภาพอากาศแบบนี้นะ เช้าฝนตกบ่ายแดดออกดูประเทศไทย Mitsubishi Mirage Mitsubishi Mirage มา ครับก็สตาร์ท Silver Neomax One นะทรงสวยแน่น บอกได้ง่ายๆคำเดียวว่าทรงสวยแน่นใส่ซิ่งได้เลยนะใส่ซิ่งเนี่ยคือว่าเอาอยู่เลย ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบ ได้เลยโอเค มาดูกันครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโช้คคู่หน้านะฮะเป็นสตาร์ทปรับเกลียวนะฮะ monotube เนี่ย ปรับปรับความหนืดได้สามสิบระดับนะฮะนี่ครับผม หมุนขวาสุดก็จะไปอยู่ที่เบอร์หนึ่งนะ คือแข็งสุด แล้วหมุนกลับมาสองสามสี่ห้าหกถึงสามสิบก็จะนุ่มสุดสามสิบจะนุ่มสุดนะฮะ อ่ะอันนี้คู่หน้ามาดูคู่หลังคู่หลังก็จะเป็นงี้ สปริงก็จะแยกออกมาจากโช้ค ฮะก็คือทุกอย่างมันต้องตรงรุ่นของเขาอ่ะ ร้านผมจะใส่ตรงรุ่นจะไม่จับมาแบบว่านู้นใส่กันนี้ได้อะไรเงี้ยไม่เอา เอาตรงรุ่นเลยครับเนี่ยข้างหลังก็ไม่น้อยหน้าข้างหน้านะ ปรับได้เหมือนกัน สามสิบระดับเหมือนกัน ครับผม นี่ ผมปรับ เวลายิงน็อตเสร็จเนี่ยมันก็จะอยู่แบบนี้น็อตมันก็ลงไปยึดข้างล่างใช่ไหม ก็ยึดเสร็จแล้วก็มาหมุนนี่เวลาเราจะปรับนะฮะเอาหัวปรับใส่เข้าไปได้เลยปึ๊บ ขยับนิดนึง ลงล็อกหมุนได้เลยเหมือนกับข้างหน้า ขวาสุดแข็งสุดซ้ายสุดนุ่มสุด เลือกเบอร์เอาถ้ามาร้านผมก็จะปรับค่ากลางๆไว้ให้และลูกค้าไปลองใช้งานลองวิ่งดูทดลองดู ว่าชอบแบบไหนแล้วก็มา ปรับเปลี่ยนกันว่าอยากได้นุ่มมากกว่านี้หรือแข็งมากกว่านี้ก็ได้โอเค ครับ ก็เดี๋ยวผมให้ช่างติดตั้งเพราะคันนี้ไม่ใช่คันแรก รายละเอียดเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้อ่ะ ก็ติดตั้งเสร็จ ตั้งศูนย์ให้เรียบร้อย ครับผม ก็ ว่าไงต่อ
เออสโล
ฝากเพจร้านเลย
สโลแกนเราอ่ะพี่สโลแกนเราอ่ะ
อยากจะรออยากจะเพี้ยวให้เลี้ยวไปที่ เค ซี Facebook KC Racing YouTube KC Racing นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย
เออพี่ช่องทาง
จะ
Easy Pass นี้ได้ไหม
ฮะ
ช่องทาง Easy Pass นี้ได้ปะ
ช่อง Easyพัทตอนนี้ขึ้นได้นะ ขึ้นได้แต่ถามว่า ก็ขึ้นได้แหละโอเคครับไม่มีอะไรพูดแล้ว เดี๋ยวให้ช่างเขาทำงานดูช่างยืนมองแงบดูช่างเนี้ย รอว่าเมื่อไหร่แม่งจะเสร็จกันสักทีคุยนานเกินโอเค ไปครับ
Pictures into the mind, there's a flashing in my eyes. Don't you see my condition? The fiction is gone right again. Can't you see now? Illusions right into your mind. Deja vu, I just been in this place Before, higher on the street, and I know it's my time to go. Calling you, and the search is a mystery. Standing on my feet, it's so hard when I try to be me. Whoa, deja vu, I just been this time before. Higher on the beat, and I know it's a place to go. Calling you.